สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมวันนี้นะครับท่ามกลางข่าวสารมากมายแต่แน่นอนครับเราเป็นประเทศที่อ้างตัวว่าเป็นเมืองพุทธนี่คือประเทศไทย แต่เรากลับเห็นภาพ ในช่วงที่ผ่านมา ท้าทายความเชื่อมั่น ท้าทายความศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนอย่างมาก ผมกำลังพูดถึง การบูชา หุ่นยนต์ออปติมัส ที่ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ และเรื่องราวของนักร้องดัง ที่ดูแล้วสังคมให้ความสนใจ กับการชิงรักหักสวาท เรื่องลึกๆลับๆข่าวๆมากเหลือเกินดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้กับแขกรับเชิญครับกลับเข้าไปครับอย่างที่ผมบอกนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันนี้หลายคนถึงกับตะลึงตึงๆว่าเอ๊ะเราเดินมาถึงจุดนี้กันแล้วหรืออย่างไรผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครับสวัสดีครับแหมขอบพระคุณมากอาจารย์เบียร์
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ยินดี
เห็นข่าวไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่อมยิ้มอย่างนี้คือ
<laughs> มันเพ้อเจ้อไง
เดี๋ยวกระโถนของอาจารย์เบียร์เนี่ยทำด้วยโลหะ
อืม ถูกต้อง
ไปเคลี้ยงใส่ไม่ได้นะบุบนะบอกก่อน
<laughs> อันนั้นน่าจะแข็งกว่าใช่ไหม <laughs>
คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าตกลงแล้ว เทพเจ้าออปติมัสนี่มันมีอยู่ในสาขาไหนของเทพยดาไหมอาจารย์เบียร์
มันไม่มีหรอกมันเป็นหนังไงทุกคนก็รับรู้อยู่มันเป็นภาพยนตร์เนาะต่างประเทศที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเป็นหนังดังระดับประเทศอะไรเงี้ยแต่คิดว่าคงจะไปเป็นการทำคอนเทนต์มากกว่าคอนเทนต์ของคนใดคนหนึ่งเนี้ยไปทำคอนเทนต์ขึ้นมาแต่คอนเทนต์มันดันไปเกี่ยวข้องกับความเชื่อไปปั่นกระแสจนขึ้นมาแล้วมันเกิดความโด่งดังขึ้นมาแต่ปรากฏมันก็จะมีบางคนน่ะที่เห็นทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ได้หมดอย่างเงี้ยโต๊ะเก้าอี้หน้าต่างก็กราบไหว้ได้อย่างเงี้ยพอเวลามาเจอเทพวัติมัสไม่รู้ว่าอีโหน่อีเหน่อะไรไปขอแล้วเห็นว่าได้ก็เลยไปขอทีนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่ามันเป็นหนึ่งในความเชื่อที่เขาเชื่ออย่างเงี้ยประเทศไทยก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันจะให้ทุกอย่างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้นะพอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นมองเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระไปแบบเนี้ย
เอาอย่างผมขออนุญาตตรงๆเลยนะเกิดสมมุติผมมองว่าเฮ้ยนี่มันงมงายนี่มัน ผิดตรรกะความเป็นจริงในโลกมนุษย์เลย ผมถือว่าผมบาปไหมผมไปว่าเขาไหมอย่างเงี้ย
ไม่บาปดิเราก็สามารถพูดชี้แจงตามความเป็นจริงได้คือประเทศเราจะให้แบบมาพูดแบบว่าเอ้ยมันเป็นความเชื่อเขามันเป็นความศรัทธาเขาอย่าไปแตะต้องความเชื่อความศรัทธาเขาก็ทำแล้วสบายใจปล่อยก็ทำไปคือเราจะอยู่กันแบบนี้เหรอคำถามคือถ้าเราเห็นว่าความเชื่อไม่ถูกต้องเราควรต้องแก้ไขหรือเปล่าเราควรต้องบอกเขาชี้นำเขาไปในทางที่ถูกต้องว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องเดินตามเหตุและผลไม่ใช่เอาอาศัยแต่ความเชื่อไปขอแล้วบอกว่าได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ไงคนอื่นไม่ได้ก็เลยไปว่าเขาว่าบ้าไปว่าเขาว่าโง่มันไม่ใช่แต่เราเนี่ยต้องช่วยกันขวนขวายในการบอกความเป็นจริงดิว่าเฮ้ยความจริงไม่ได้ได้นะเราได้ทุกอย่างจากชีวิตของเรามันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะไม่ใช่จากการไปไหว้เทพเทวาหรือไปไหว้ไอ้เทพอติมัพพายอะไรแล้วจะได้มามันฟังดูแล้วมันเพ้อเจ้อทุกอย่างอย่างนี้ไหว้กระโถนอาจารย์ก็ได้นะถ้ามันมีคนละขอเราได้อะนึกออกปะถ้ามีคนขอกระโถนอาจารย์เราได้เดี๋ยวมันก็จะว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันก็จะเป็นประเด็นเดียวกันเพราะนั้นกลายเป็นว่าคนไทยเรากำลังจะจับทุกอย่างที่ขอเราได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นปัญหาเลยนะ
ใช่ แต่ทีนี้เรื่องมันเยอะกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละประเด็นกันแล้วกันเอาเป็นว่าตอนเนี้ยผมว่าฝรั่งมังค่าคนที่สร้างหนังเรื่องนี้นะเราไม่ต้องพูดชื่อหนังนะซึ่งจริงๆมันเป็นการ์ตูนปนด้วยแอนิเมชันปนด้วยการใช้เทคนิคการถ่ายทำและปนด้วยหุ่นเนี่ย เขาก็คงจะตะลึงตึงๆว่าเฮ้ย
ใช่
ไหว้ตัวนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เขาก็จะมองเราปัญญาอ่อนนะถ้าพูดแต่ภาษาแบบที่อาจารย์ใช้บ่อยๆก็ปัญญาอ่อนมันปัญญาอ่อนจริงๆอ่ะปัญญาอ่อนหมายความว่าปัญญามันอ่อนน้อยเหลือเกินในการจะศึกษาหาความรู้หาข้อมูลที่มาที่ไปสักนิดนึงอย่างเงี้ยบางคนก็ไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยไปสร้างตำนานว่าเป็นเหล็กมาจากอะไรอะรถชนคนตายอะไรเป็นผีตายโหงเป็นเฮี้ยนอะไรอะไรแล้วก็วิญญาณพวกนี้ก็เลยมาโดนบันดาลได้มันไปกันถึงขนาดนั้นมันไปปรุงแต่งกันเพ้อเจ้อไปหมดอย่างเงี้ย
อาจารย์ตรงนี้น่าสนใจเอาให้กระจ่างก่อนเรามักจะมีความเชื่อว่าการขอจากผี วิญญาณ ไอ้กลัวก็กลัวนะแต่ยิ่งเฮี้ยนยิ่งดุยิ่งอะไรมันจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกลงผีวิญญาณตายโหงภาษาที่เขาเรียกกันเขาดลบันดาลอะไรให้เราได้จริง
มันโดนบันดาลไม่ได้หรอกการโดนบันดาลมันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้มันเป็นแค่ความเชื่อพระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธเรื่องการโดนบันดาลการอ้อนวอนการร้องขอการรอผลการโดนบันดาลเนี่ยมันขัดแย้งกับหลักความเป็นจริงของโลกและก็ขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยดังนั้นใครศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ควรจะมีสติสัมปชัญญะว่ามันไม่มีเรื่องของการโดนบันดาลพอเวลาคนไปเอาเรื่องโดนบันดาลมาเป็นเหตุเนี่ยก็เลยไปจับทุกอย่างว่าโดนบันดาลได้หมดอย่างที่อาจารย์บอกว่าไปขอเก้าอี้เก้าอี้อวยพรโดนบันดาลก็ไปว่าเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ไปขอต้นไม้ต้นไม้โดนบันดาลก็ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างมาเลยศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเพราะคิดว่าไปขอแล้วได้แต่ความเป็นจริงเนี่ยคนไปเข้าใจผิดคิดว่าไปขอและไอ้สิ่งนั้นน่ะที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นผู้ดลบันดาลเขาให้ได้ให้มีให้เป็นตามความพอใจของเขาแต่ความเป็นจริงมันเกิดจากการไปลงมือกระทำของเขาเองเพราะฉะนั้นคำถามคือเวลาคนไปอ้อนวอนร้องขอรอผลเนี่ยเขาต้องไปลงมือทำไหมเขาไปลงมือทำเมื่อไปลงมือทำเขาย่อมได้ผลจากการกระทำของตัวเขาเอง แต่ประเด็นคือเขากลับไม่ยกผลประโยชน์ให้กับตัวเขาเองที่เขาไปลงมือกระทำแต่ดันไปยกผลประโยชน์ความสามารถตัวนี้ให้กับเทพเทวาว่าเฮ้ยเขาได้เงินตัวนี้มามันเกิดจากเทพเทวาบันดาลเขาไปติดต่อธุรกิจแล้วลูกค้าซื้อของเขามันเกิดจากเทพเทวาหรือเทพอะไรต่างๆต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันอวยพรเขาแต่ความเป็นจริงมันเป็นจากความสามารถการเจรจาต่อรองการพูดจาการติดต่อสื่อสารมันเป็นจากตัวเขาเองทั้งสิ้นคำถามคือถ้าสิ่งเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์จริงก็แน่จริงก็ขอเสร็จแล้วไปนอนอยู่บ้านเอาพัดลมเป่าหำแล้วรอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรเราโดยไม่ต้องส่งผลอะไรเราไม่ต้องลงมือกระทำเองได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยจะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะโดนบันดาลได้
แต่จุดเริ่มต้นนะอาจารย์เอาทีละประเด็นนะเอาเรื่องผีจบไปก่อนเพราะเขาอ้างว่าซากเนี่ยนะซื้อมา บางคันก็ประสบอุบัติเหตุ มีคนตายผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าคันนั้นอะสมมุตินะไปชนคนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ตายไอ้แบบนี้จะบาปกว่าที่จะดลบันดาลด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ไอ้เรื่องบาปไม่บาปเนี่ยมันเป็นเรื่องของเจตนาของแต่ละคนในการทำถ้าเขาไม่มีเจตนาในการไปขับรถชนใครเนี่ยมันก็ไม่ได้บาปแต่ถ้าเขาเจตนาเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความงมงายไร้สาระคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้สามารถบูชาแล้วศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เกิดมีเกิดเป็นได้เนี่ยอันเนี้ยไอ้คนที่มีเจตนาทำแบบนี้อันนี้แหละบาป เพราะกำลังสร้างกระแสของความเห็นผิดล่อลวงหลอกลวงคนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจนทำให้คนเนี่ยเกิดความหลงผิดงมงายแล้วไปอุดหนุนตัวเองไปช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมทำให้ตัวเองมีรายได้อันเนี้ยผิดแล้วเป็นความเห็นผิดของตัวเขาเขาต้องรับวิบากกรรมจากการที่ทำให้คนเนี่ยมีความเห็นผิด
ทีนี้จุดเริ่มมันจุดมาจาก คนคนหนึ่งเขาก็ไปเอาซากมาแล้วก็มาตั้งต้องการจะให้เป็นจุดสนใจแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไรแต่ร้านเอาบอกว่าร้านเครื่องดื่มตรงนั้นก็แล้วกันเขาบอกว่าเห็นอยู่ทุกวัน เขาก็เลยบนแล้วร้านเครื่องดื่มเขาขายกาแฟได้เยอะขึ้นนู่นโอ้ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงเขาก็เลยไปไหว้หลังจากนั้นก็มีหลอดเสียบ กระปุกน้ำมันเครื่อง <laughs> มีน้ำมันเครื่องไปถวายอ่ะถ้าอย่างนี้อาจารย์จะมองว่าเป็นความฉลาดของการทำการตลาดไหม
ก็ถูกต้องก็ได้มันก็เป็นคอนเทนต์ของเขาถ้าเขาไม่ได้มีเจตนาในการ หลอกลวงใครหรือทำให้ใครเนี่ยเข้าใจผิดงมงายไร้สาระคิดว่าสิ่งเหล่านี้บนบันดาลได้จริงเป็นเพียงแต่การทำคอนเทนต์ทำให้ได้ยอดขายทำให้เป็นไวรัลทำให้เป็นกระแสในสังคมคนจะได้มาสนใจร้านกาแฟตัวเองมากขึ้นอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลยสามารถทำได้แต่ถ้ามีเจตนาแม้เพียงเล็กน้อยในการที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความเห็นผิดคิดว่าไอ้หุ่นเนี้ยมันสามารถโดนบันดาลได้จริงๆสามารถมาอ้อนวอนร้องขอรอผลแล้วเขาประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาทำได้ถ้าเขามีเจตนาแม้เพียงเล็กน้อยอันนี้ผิดเลยแต่คำถามถ้าอาจารย์ฟังเนี่ยคงไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปล่อลวงล่อหลอกใครให้มีความเห็นผิดจากหลักความจริงแต่คงจะแค่สร้างกระแสคอนเทนต์เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถขายของได้เป็นไวรัลซึ่งอันนี้ถ้าถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดเพราะนั้นมันอยู่ที่เจตนาเขาเองอาจารย์ก็ไม่สามารถไประบุถึงเจตนาเขาได้
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยบนบานศาลกล่าวทำให้ร้านเขาขายดีขึ้นเขาก็เลยมาแก้บนคนก็เลยยิ่งแห่ไป แต่ถ้าเขาบอกอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาปิดร้านเขานั่งเอาพัดลมเป่าหำอย่างที่อาจารย์ว่าเขาไม่เปิดร้านกาแฟเขาไม่คิดค้นสูตรกาแฟเขาไม่ทำกาแฟอร่อยเขาก็เจ๊งอยู่ดีถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องมันไม่อาจารย์คิดว่าคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการโดนบันดาลหรืออ้อนวอนเขาคงมองเห็นว่ามันน่าจะเป็นกระแสได้เขาคงมองเห็นว่ามันเป็นจุดในแบบวงเวียนพอดีแล้วก็รับรู้มาว่าเศษเหล็กมันคงจะได้มาจากอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าทำคอนเทนต์ตัวนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันมันเป็นเหมือนเทพอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคนไทยคือคงจับประเด็นคนไทยได้ว่าคนไทยเนี่ยชอบบนบานศาลกล่าวความแบบเพ้อเจ้อมันมีอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าการทำคอนเทนต์ด้วยการใช้วิธีเนี้ย น่าจะเหมาะกับคนไทยที่มีเรื่องของการร้องขอรอผลโดยบันดาลหรือการบนบานศาลกล่าวเป็นเรื่องที่ตั้งอยู่แล้วก็เลยเอาตัวกระแสคอนเทนต์นี้มาพอเวลามันจับปุ๊บเขาก็จับถูกทางจริงๆคนก็ดันชอบจริงๆคนก็รู้สึกอินจริงๆว่ามันน่าจะเป็นแล้วมันก็เลยกลายเป็นกระแสเต็มไปหมดทีนี้ซึ่งเขาก็จับทางถูกต้องว่าคนไทยเรามีความงมงายเป็นที่ตั้งมีเจตจำนงของการบนบานศาลกล่าวรอคอยร้องขอรอผลอย่างเงี้ยเป็นประจำพื้นฐานอยู่แล้วพอเวลาเขาทำการตลาดมามันเลยประสบความสำเร็จเพราะมันมีพื้นฐานความเชื่อเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์
คือก็แต่สุดท้ายอ่ะเฉพาะตรงนี้ก่อนอยากให้อาจารย์ย้ำว่าสุดท้ายเขาก็ต้องขยันทำมาหากินอยู่ดีถูกไหมอาจารย์เขาก็ต้องไปเปิดร้านทุกวันเขาก็ต้องทำให้ดีเขาก็ต้องทำให้คนติดอยู่ดี
ถูกต้อง ถูกต้องสุดท้ายแล้วอ่ะร้านเขาสำเร็จไม่ใช่เพราะการที่เขาไปทำ สายมูกับหุ่นออปติมัสพายไม่ใช่แต่เพราะเขาสำเร็จเพราะเขารู้จักคิดว่าพื้นฐานของลูกค้าเขาอยู่ในกลุ่มไหนเขารู้จักคิดเขารู้จักวางแผนแล้วเขาก็เลยวางแผนโดยใช้วิธีอาศัยความเชื่อของคนเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์ในการที่ทำให้เขาเนี่ยโด่งดังบวกกับการที่อาหารหลักกาแฟเขาอร่อยไหมร้านอาหารในกาแฟเขาอร่อยไหมคุณภาพการบริการเขาดีไหมการใส่ใจลูกค้าเขาดีหรือเปล่าถ้าเขาทำสิ่งเหล่านี้ได้เขาพยายามการขายทุกวันแน่นอนเขาย่อมประสบความสำเร็จแล้วมีการทำเรื่องนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินลูกค้าก็รู้สึกว่าติดใจทำคอนเทนต์แบบไม่หยุดไม่ถอยทำให้คนเนี่ยติดตามได้นั่นคือความสามารถทางการกระทำของตัวเขาเองไม่ใช่เกิดจากเทพออติมัสเนี่ยอวยพรหรือดลบันดาลแต่มันคือการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเขาเขาจึงประสบความสำเร็จได้แบบนี้
อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยคนที่ไปแล้วหวังว่าจะได้แบบเขาไปเสียบหลอดเอาน้ำมันเครื่องไปวางเอาจะเรียกว่าถวายอะไรอย่างเงี้ย เราจะเรียกเขาว่าอะไรดี
มันก็ต้องเรียกว่าขาดปัญญาการจะเชื่อถืออะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยปัญญาเสมอถ้าเราขาดปัญญามีความโง่เขลาเบาปัญญาเวลาเรามองไปเราเชื่อว่าเฮ้ยเขาน่าจะประสบความสำเร็จจากสิ่งนี้แน่นอนเลยเนี่ยเรียกว่าขาดปัญญาในการอะไรพิจารณาใคร่ครวญว่าสิ่งที่เขารวยหรือประสบความสำเร็จได้เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรไม่ได้ไปดูเบื้องหลังในร้านเขาว่าร้านเขาเนี่ยมีความขวนขวายขยันขันแข็งขนาดไหนเบื้องหลังหลังจากเขาปิดร้านเนี่ยเขามีความคิดในการจะสร้างกระแสให้เขาเนี่ยเป็นไวรัลในสังคมหนักหนาสาหัสขนาดไหนจะทำยังไงที่จะสามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านเขาได้เขาไม่เคยเห็นเบื้องหลังเหล่านี้ว่ามันเป็นความสามารถจากการคิดหัวจะแตกเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถทำยอดขายทำให้ร้านเนี่ยอยู่ได้ประสบความสำเร็จได้แต่เราเห็นเบื้องหน้าอย่างเดียวว่าเบื้องหน้าเกิดจากการทำคอนเทนต์เบื้องหน้าเกิดจากการบนบานศาลกล่าวเบื้องหน้าจากการอ้อนวอนร้องขอรอผล ถ้าเขาเห็นแต่ตัวเนี้ยเรียกว่าขาดปัญญาเขาก็เลยว่าเฮ้ยร้านกาแฟนี้ประสบความสำเร็จรวยได้เพราะการโดนบันดาลนี้แน่เลยเพราะการอ้อนวอนร้องขอแน่นอนเลยงั้นฉันทำบ้างดีกว่ามันไปจับวิธีผิดวิธีความรวยไม่ใช่ไปนั่งบนบานศาลกล่าวร้องขอต้องไปเรียนรู้วิธีการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จว่าเขาประสบความสำเร็จด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดแบบไหนต่างหากคือตัวสำคัญเห็นไหมมันจับประเด็นผิดไปจับประเด็นว่าการไหว้เป็นเหตุให้รวยแต่ความเป็นจริงไอ้เจ้าของร้านคือประเด็นของการรวยของเขาคือความขยันหมั่นเพียรในการคิดคอนเทนต์แล้วสร้างกระแสจนเป็นไวรัลคนจึงอุดหนุนร้านกาแฟเขาได้เห็นไหมมันคนละมุมเลยเห็นป่ะมุมของคนที่มองเข้ามาเห็นเพียงเบื้องหน้าแต่ไม่ได้เห็นเบื้องหลังก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวโดนบันดาลเนี่ยเรียกว่าการมองโดยการโยนิโสขาดโยนิโสมนสิการคือขาดการพิจารณาใคร่ครวญในใจ
โอ้เป็นไงคุณผู้ชมผมพาอาจารย์เบียร์มาวันนี้ชัดเจนมากนะครับมองได้คนละมุมมองแบบมุมคนมีปัญญากับมองแบบมุมคนที่ไม่ค่อยจะคิดอะไรเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี่คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ30 บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ